เลือดหมูอ่ะนี่มาเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยเห็นเปล่า เห็นไหม สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับ วันนี้ผมมาที่ ซอยเขาเรียกอะไร ถนนบางศรีเมืองซอย 1ผมมาร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแต่ที่เนี่ยเขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอย่างเดียวนะมีต้มเลือดหมูข้าวต้มปลาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอะไรพวกเนี้ย นะ ประมาณนี้ครับในโดยประมาณ เมื่อวันศุกร์ผมมาชิมไปแล้วแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมมาขอพี่เขาถ่ายคลิป ขอบคุณมากพี่ที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปครับ
ครับ ครับ
<laughs> พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่เขากำลังจัดร้านเลย <laughs> ผมมาถึง
มาเลย
รายแรกเลยพี่เดี๋ยวก่อนถามก่อนที่นี่ขายอะไรบ้าง
มีข้าวต้มปลาข้าวต้มหมูต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวหมูครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแล้วมีก๋วยเตี๋ยวปลาสดมีครบ
แล้วก็ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่พี่
ก็40 บาทครับ
40 บาททุกเมนู
ใช่ครับผม
ประมาณนั้น
ครับ
วันนั้นผมมากินนะผมแอบบอกเลยว่าอร่อยครับต้มเลือดหมูนี่
หลายอย่างครับ
เลือดหมูมาเป็นเส้นเลย <laughs> มาเป็นเส้นๆเลย <laughs> แล้วก็อันนี้ยังปกติเปิดร้านกี่โมงพี่เนี่ย
มาได้เลยครับแวะมาได้ ที่นี่เปิด7 โมงครับไป7:30
7:30
ครับไปถึง4 ทุ่ม
4 ทุ่มแล้วเห็นพี่บอกว่ามีอีกสาขาหนึ่งเหรอ
ใช่ครับอยู่ตรงบางศรีเมืองซอย 6อ่ะติดกับ
อ๋
เซเว่นติดกับโลตัสอ่ะ
อตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับ
ก็แถวแถวตลาดอะไรนะ
ตลาดวัดพุทธ
ตลาดวันพุธตลาดชาวพงษ์แถวนั้นอะไร
ใช่ใช่ครับตลาดวัดพุทธ ติดกับตลาดชาวสยาม
นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ
ครับ ผ่านไปมาแวะมาได้เลยครับ
แล้ว ครับผมที่ถนนบางศรีเมืองซอย 1ผมมาชิมกับพี่จุ๋มไปแล้วแล้วก็วันนี้ผมมาขอเขาถ่ายคลิปแล้วก็อร่อยดีครับนี่ เห็นไหมราคาตามนี้เบอร์โทรนะ นี่เห็นเบอร์โทรกันแล้วนะ ประมาณนี้ครับพี่อันนี้พร้อมขายแล้วใช่ไหมอ่ะ
พร้อมแล้วครับได้เลยครับ
พร้อมขายแล้ว อ่ะพ่อค้าหาย นี่คุณดูนี่ เห็นไหม เลือดหมูนี่เขาเป็นเส้นๆมาเลยไม่ได้เป็นก้อนๆนะเป็นเส้นมาเลยเห็นไหมนี่
ต้องอย่างนี้นะจับ
ยาวๆเลยเห็นไหม เอางี้ดีกว่าพี่เดี๋ยว ผมไม่วุ่นวายแล้วเอางี้โอ้โหเดี๋ยวกำลังจัดของกันเลย พี่แล้วเดี๋ยวถามก่อน
ได้ เดี๋ยวจัดให้เลยครับเดี๋ยวจัดเลย
เนี่ยเราจัดร้านที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปสาขานู้นต่อหรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวผมไปสาขานู่นต่อ
อ๋อแล้วเดี๋ยวพี่คนนี้จะขายต่อ
เดี๋ยววันนี้จะเปิดเพิ่มอีกสาขาหนึ่งฮะ
เอาเปิดเพิ่มอีกด้วย
สาขาที่สามใช่ครับ
จะเปิดตรงไหนพี่อีกสาขาหนึ่งเนี่ย
ที่ บางกลางครับตรงข้ามกับบริษัทอะไรนะปัตโก้เนี่ย
อ๋อ
ที่เซเว่นนะเซเว่นเปิดใหม่
จะมีเซเว่นเปิดใหม่อยู่ตรงนั้นวันนี้จะไปเปิดสาขา
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้จะเปิดใหม่ครับประมาณเที่ยง เริ่มเที่ยงไปถึงสี่ทุ่ม
เที่ยงเปิดอีกหนึ่งสาขา
ถึงสี่ทุ่มฮะที่นู่น
เดี๋ยวผมเอาเป็นต้มเลือดหมูข้าวเปล่าแล้วกันครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวปล่อยเขาทำไปนี่ ก็คือ นี่ครับถนนบางศรีเมืองซอย 1ถ้าไปทางเนี้ยคุณก็จะไปออกวัดเฉลิมพระเกียรติได้ครับแล้วก็ไปท่าน้ำบางศรีเมืองนะแล้วก็ร้านพี่ทูลก็อยู่ตรงนั้นร้านเจ๊รักขาหมูก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ ถ้าย้อนกลับไปทางนี้ นะ คุณก็จะไปออก แยกพระราม 5ครับแยกวังสีทองแยกวังสีทองถนนนครอินทร์ครับนี่ประมาณนี้ครับ บอกพิกัดแล้วนะเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะครับ นี่ครับผมได้ไปแล้วนี่40 บาทนะคุณนี่40 บาทสั่งไปเมื่อกี้นี้แล้วก็รอเขาทำมาเสิร์ฟเลยนี่40 บาทได้ขนาดนี้เมื่อวันศุกร์ผมมาก็ได้ประมาณนี้นะ คือได้คุ้มอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องปรุงทั้งหมดเขาจะอยู่ตรงนู้น เห็นไหม ช้อนเชิญน้ำบริการตัวเองอยู่ริมทางเลยครับร้านแล้วก็จะบอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดคุณมาที่นี่ถ้าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคุณจะต้องมาปรุงเอาเองนะเขาจะไม่ปรุงมาให้นะเขาจะทำแบบ ให้คุณมาปรุงเอาเองคุณอยากได้รสไหนคุณก็มาปรุงเอานี่ประมาณนี้ นะ
ตามใจชอบ
ใช่ครับปรุงตามใจชอบอย่างที่พ่อค้าเขาบอก มาต่อกันตรงนี้ครับนี่40 บาทแล้วแบบโหคุณเลย เยอะไหมล่ะคุณดูเอานี่ คุณดูมือผม นี่40 บาทเห็นไหม เพียบเลยเห็นป่ะโอ้โหนี่เขาไม่ได้ทำโชว์นะคืออย่างที่ผมบอกเมื่อวันศุกร์ผมมาก็ได้ขนาดนี้เดี๋ยวตอนนี้รอข้าวสวยครับนะ แล้วก็เดี๋ยวนะ เช้าแบบนี้ต้องต้มเลือดหมูครับนี่แล้วคุณดูข้าวมาแล้ว นะ แล้วก็ใครอยากกินอะไรคุณก็มาสั่งเอากันมีทั้งข้าวต้มปลาก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวปลาสดอะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวผม ให้คุณดูกันก่อนว่า40 บาทเราได้อะไรบ้างผมว่า อร่อยนะและคุ้มด้วย อย่างแรกแล้วที่ผมให้คุณดูนี่คุณดู เลือดหมูอ่ะนี่มาเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยเห็นเปล่า เห็นไหม เป็นไงคุณ เป็นเส้นๆมาเลยนะนี่เลือดหมูหนาเลยนะไม่ใช่บางๆคุณดู เห็นชัดกันไหมผมไม่เห็นกล้องนะ ใช้กล้องหลังอยู่เห็นไหมคุณดู ประมาณเนี้ย แล้วคุณก็จะได้พวกกระเพาะ นะอันนี้คือไม่มีเล้งถ้าเล้งเปื่อยๆผมคงให้เขาใส่ไปแล้วนี่เล้งยังไม่เปื่อยดีครับ มันก็จะมีไส้นะ พวกเส้งจี้ หมูเด้งประมาณนี้ครับนี่พวกหมูเด้ง แล้วก็หมูสด ครับพวกเครื่องในครับพวกตับหัวใจอะไรพวกนี้แหละประมาณนี้แหละ กระเพาะนะ ประมาณนึงครับเห็นไหม40 บาทแล้วได้แบบเยอะอ่ะคุ้มเลย อยากกินแบบอิ่มๆอร่อยๆนะคุณมาได้เลยถนนบางศรีเมืองซอย 1เลือดเขานุ่มๆหอมๆเลย ได้ดูนะซุป ใสๆแบบเนี้ย แล้วมันกลมกล่อมครับ อ๋อไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็พอครับ <laughs> ผมเดินมาขอถ้วยเล็กๆเขาเพื่อจะเอามาใส่พวกเครื่องปรุงครับเอาสักนิดจริงๆของเขาอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าผมชอบแบบนี้ หรือว่าใครจะไม่เคยกินแบบผมผมว่ามาก็ต้องกินแบบผมนะ นี่ นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็ นะ พริกป่นแล้วหน่อยนึง พริกที่นี่เผ็ดนะผมบอกไว้ก่อนนะพริกเผ็ดนะที่เนี่ยอย่าใส่กันเยอะนะครับเผ็ดแน่ๆเดี๋ยวขออภัย ปลา ผมก็เดินมาพันกับเขาอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ผสมไว้สักนิดนึงให้มันแบบเผ็ดๆสักหน่อยครับ ผมมีหลายๆคนนะที่กินเป็นผมอะ ได้ นี่ มาให้ดูกันใกล้ๆ เมื่อกี้ผมอาจจะไม่เห็น หน้ากล้องหน่อยเห็นไหม ดู นี่เต็มช้อนนะช้อนเขาจะใหญ่กว่าปกติทั่วๆไปนะ คือช้อนไม่ใช่ช้อนแบบช้อนโต๊ะธรรมดาอันนี้จะใหญ่มาอีกหน่อยนะ คุณเอ้ย พวกกระเพาะพวกไส้นะ เดี๋ยวไม่ถนัด ลำบากตัวเอง นี่ ไม่ใช่ไส้น้อยๆนะ พอดีคำเลยละ แล้วก็พวกซิ่งจี้เนี่ยประมาณนี้ กระเพาะนุ่มๆไม่ได้เหนียวนะ สรุปเลยนะผมบอกเลยต้องมาครับต้องมา เลือดไม่เหม็นแล้วหอมด้วยนุ่มด้วย ทีนี้ หมูสด นุ่มครับ นุ่มมาก ผมชอบตรงนี้ นุ่ม ดูเลย นุ่มๆเลยเด้งๆเลย นี่เดี๋ยวไปได้ครึ่งทางแล้วครับนี่ <laughs> เป็นเส้นๆมาเลยคุณ เอาละครับผมจะไม่กินให้หมดนะเพราะว่ามันเยอะนะ เยอะจริงๆอยากกินอยากโดนก็ตามผมมาที่ผมบอกอ่ะแล้วก็เนี่ยมื้อเนี้ย50 บาทข้าวเปล่า10 บาทที่คุณเห็นนั่น10 บาทนะแล้วไม่ใช่น้อยๆเล่นกับผมเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ อย่างที่ว่านะคือเมนูที่นี่เลยนะ ประจำที่นี่ก็คือต้มเลือดหมูใครไปใครมาเขาสั่งต้มเลือดหมูเนี่ยแหละครับได้เยอะด้วยอร่อยด้วย แล้วคุณดูข้าวเปล่าผมกินไปไงครึ่งเดียวเองอ่ะหมดไปครึ่งเดียวเอง ไม่น้อยครับ ครับคลิปนี้ไม่มีแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชมบ๊ายบายครับ